นี่ค่ะทุกคนส่วนนี้นะคะก็จะเป็นห้องโถงนั่นเองนะคะ
อ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องนอนของพวกเรา
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ต้องขึ้นบันไดไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าขั้น สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บอยู่กับพวกเรา MAM MOS Channel นะครับผมนี่ต้องบอกคลิปนี้เป็นทางการนิดนึง
ใช่ค่ะ ต้องอี
อ่า
พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ทุกคนลอยคออ่า
รอคอย คอยตก
คือต้อง
ให้เรื่อย
ต้องบอกว่า
ตลกเรื่อยเปื่อยเลยเชียว
<laughs> ต้องบอกว่าเป็น อี พี ที่แบบทุกคนรอคอยมานานมาก เพราะว่า
ครับ
บ้านเนี่ยเสร็จหลายเดือนแล้ว
ครับผม
เพียงแต่ว่าเราอะรอเขาเรียกว่าอะไรรอเฟอร์นิเจอร์บางอย่างที่แบบว่ายังมาไม่ครบยังมาไม่ถึงนะคะ
ถูกต้อง
แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าเริ่มครบแล้วนะคะแล้วก็แบบคนเรียกร้องมาเยอะมาก
อ่า ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราถ่ายกันเลยดีกว่า
อ่า
อะไรไม่ครบก็แบบว่าปล่อยมันไปก่อน
ไม่เป็นไร
โอเคก็
ครับ
จะมารีวิวบ้านนะคะ เป็น home tour นะคะ ตอนที่แบบว่าบ้านเราเนี่ยสำเร็จแล้วนะคะทุกคนเริ่มพาไปดูตั้งแต่
ถูกต้องครับ
ตัวบ้านเลยนะคะ
ตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่า
ใช่ค่ะตั้งแต่ตรงนี้เลยโอเค
อ่าตรงนี้ก็จะเริ่มเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยค่ะ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบว่า รับแขกแบบว่าผู้เดินทางมาถึงอะไรอย่างนี้เออ
ใช่ค่ะ ก็แบบว่าจะมานั่งพักหรือแบบบางทีแบบไปนั่งหน้าบ้านอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเฮ้ยฝนตก
อ่า
ก็แบบว่ามากางตรงกางโต๊ะอะไรหรือปูเสื่อนั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่ากางตรงกางเต็นท์
ใช่ค่ะต้องบอกอืมพูดไปเรื่อยต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ
อะไร อ่ะ
เป็นบ้านที่แบบเขาเรียกว่าอะไรบ้านๆนะคะ ไม่ได้แบบว่ามีอะไรแบบมากมายนะคะ
ครับ อ่า
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ พาเพื่อนๆนะคะ ไปดูบรรยากาศภายในบ้านกันเลยนะคะ
ครับ
ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะพอเสร็จแล้วแล้วแบบว่าเฮ้ยจะจะสวยเหมือนแบบบ้านหลังแรกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เราบอกแต่ต้องบอกว่าคนละสไตล์กันเลยนะคะที่นี่จะแบบว่าออกแนวแบบว่าอบอุ่นเรียบๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับผม ต้อง
ทุกคนเพราะว่าพ่อกับแม่เน้นอยู่แบบคนแก่อยู่ไงโอเคทุกคนไปเข้าบ้านกันค่ะ
อ่า ไป
นี่ค่ะทุกคนส่วนนี้นะคะก็จะเป็นห้องโถงนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นตัวบ้านหลังเก่านะคะที่
ครับผม อ่า
เรารีโนเวทนะคะ ให้มันแบบว่าดีขึ้นแล้วก็ใหม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเนยจะพาไปดูโซนโซฟาแล้วก็โซนรับแขกของเรานะคะ ทุกคนมาค่ะค่ะทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนรับแขกของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นส่วนของโซฟานะคะ แล้วก็ built-in ที วี นะคะ ทุกคนเอาไว้แบบว่ารับแขกเวลาเพื่อนๆมาหรือว่าแขกไปไทยมานะคะ ทุกคน
ครับ
ต้องบอกว่าโซฟาตรงนี้นะคะ ทุกคนโซฟาสวยๆตรงนี้ต้องบอกว่าเราสั่งตัด
อ่า
รอประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ
ครับ
สั่งที่โรงงานโซฟาชวนชมนะคะ ทุกคน
นี่
แล้วผ้าโซฟานะคะ ที่เราตัดก็คือเป็นผ้าพาสยานะคะ ต้องบอกว่าผ้าโซฟานะคะ ที่ว่าเราตัดเนี่ยเป็นผ้ากันฝุ่นนะคะ แล้วก็กันน้ำด้วยนะคะ
อ่า
เวลาที่แบบว่าน้ำหกไปเนี่ย
ปั๊บ
คือถ้าเกิดไม่ถึงสิบวิเนี่ยยังไงก็ไม่เปียก
อ๋อ
ประมาณนั้นนะคะ
แล้วถ้าน้ำท่วมอ่ะ
อันนี้ก็คือแบบไม่น่ารอด
อ๋อแล้วแต่
<laughs> ไม่ได้แบบกันอะไรขนาดนั้นนะคะ
เออ
ที่สำคัญนะคะไร้สารก่อมะเร็งด้วยนะคะ ทุกคนเด็กแรกเกิดเนี่ยสามารถสัมผัสได้เลยนะคะ
อุ้ย เฮ้ย
อันนี้คือ
อะไร
คืออะไรอะ
เอารีวิวไงคุณก็รีวิวไปดิผมก็นั่งฟัง
ตลกอีกแล้ว
เออ
อ่ะ แล้วก็นอกจากโซฟานะคะ ก็ยังมีเตียงนะคะ เตียงที่ว่าเราสั่งตัดโรงงานเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีอีกโรงงานนะคะ
ครับ
ที่ว่าเราเคยสั่งตัดจากบ้านหลังที่แล้วนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เราก็ยังสั่งตัดอีกสองเตียงนะคะ
ถูกต้อง
ซึ่งเป็นเตียงแบบว่าห้องพ่อห้องแม่แล้วก็ห้องน้องวันใหม่นะคะ
อ่า
ทุกคน
ใช่เพราะว่าเราติดใจไงตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วเตียงแล้วก็ต้องสั่งที่เดิมใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออไม่มีอะไรแค่นั้นแหละ
อ่ะ เดี๋ยวแนนถามอะไรหน่อย
ว่า
ถอดแว่นก่อน
อืม
อ่ะ มานี่แนนถามอะไรหน่อย
ทำไมอ่ะ
แนนอยากรู้ว่า
บ้า
เนี่ย คืออะไร ทำไมจะต้องมีแบบ คือจะต้องสรรหาอะไรมาวางตั้งแต่บ้านหลังเก่า ตั้งแต่บ้านหลังแรกแหละ
อ๋อ
คือ
ม้าไง
มาทำไม
แรงบันดาลใจ
เพราะ
สมัยตอนเรียนก็ดูดบ่อย <laughs> ไม่ใช่ก็มันสวยไงม้ามันเป็นความไวของการหาเงินนึกออกป่ะ
อืม ความมั่งคั่งอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ หาเงินไวเหมือนม้า
คือม้าตั้งแต่รถแล้วเขาบอกว่าม้าเนี่ยแสดงให้ให้เห็นถึงความมั่งคั่ง
เออ
ความว่องไวอะไรอย่างนี้นะคะ
ต้อง
เออ
นี่อันนี้ก็เป็นลูกแก้วลูกแก้วที่อยู่บนเขาเรียกว่าอะไรอะ
ปากพญานาค
ไม้ไผ่ อืมอะไรแล้วก็สับปะรด
อ่ะ
สับปะรดนี่มันมันเป็นความแบบว่าบางคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่อะสับปะรดมันอร่อยนะผสมน้ำซุป
หมอไม่เอาสาระว่ะ
ก็คือง่ายๆมันสวยดีเออสับปะรดนี่มันเป็นแบบว่าผลไม้ที่แบบยังไงอะ
เออ เขาแสดงให้เห็นถึงอะไรนะหูตาไวอะไรประมาณนี้
อ่านั่นแหละ
อืมแต่ว่าหาสาระไม่ค่อยได้
เออ ครับ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูภายในบ้านดีกว่า
อ่า
ว่าในส่วนของข้างล่างเนี่ยมีอะไรบ้าง
ถูกต้อง
นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องเก่านะคะก็จะเป็นแบบว่าห้องนอนน้องวันใหม่นะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่าโซนห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะทุกคน
อ่า
เดี๋ยวแนนจะขึ้นรูปไว้ให้ดีกว่าเนาะ
อ่า
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนพ่อกับแม่นั่นเองนะคะพ่อกับแม่ก็เมื่อก่อนเลยอะตอนที่อยู่บ้านหลังเก่าอะจะนอนข้างบนบ้านกันแต่ทีเนี้ยแบบว่าเริ่มอายุอายุเยอะแล้ว
ครับ อืม อ่า
ก็แบบว่าจะขึ้นลงยากหน่อยก็เลยทำห้องนอนให้พ่อกับแม่ข้างล่างนะคะต้องบอกว่าห้องนี้นะคะเป็นห้องพ่อกับแม่แนนนะคะก็
ครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนะคะที่แนนบอกไว้ตั้งแต่ข้างต้นแล้วนะคะว่าแนนเนี่ย สั่งตัดจากสองโรงงานนะคะอันนี้ห้องพ่อกับแม่นะคะแนนสั่งตัดนะคะจากโรงงานรีแลกนะคะก็คือเดี๋ยวแนนจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะต้องบอกว่าห้องพ่อแล้วก็ห้องน้องวันใหม่เนี่ยนะคะจะใช้โรงงานเดียวกันนะคะแล้วก็โรงงานเดียวกับที่บ้านหลังแรกเลยนะคะทุกคนใครที่สนใจนะคะก็เข้าไปสั่งตัดแล้วก็สั่งซื้อนะคะและแนนก็จะบอกว่างานนี่แบบว่านี่เตียงนะคะเป็นแบบกำมะหยี่นะคะก็คือแนนต้องการที่อยากได้แบบนี้นะคะแล้วแนนก็สั่งแล้วคือได้แบบที่ตามต้องการเลยนะคะทุกคนใครสนใจก็เข้าไปสอบถามนะคะแล้วก็สั่งตัดได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เปิดไปข้างหลังบ้านเลยนะคะก็จะเป็นครัวไทยนะคะเดี๋ยวแนนจะขึ้นรูปมาให้ทุกคนดูนะคะ
อ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องนอนของพวกเรา
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ต้องขึ้นบันไดไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าขั้นนะครับกว่าจะถึงนะฮะแล้วก็ไปไหว้พระกันอะไรไม่ใช่เขา
ตอนแรก ตอนแรกว่าจะทำลิฟต์
ฮะ
ตอนแรกว่าจะทำลิฟต์แต่ว่าบริษัทไม่รับไม่รับทำเพราะมันมีแค่สองชั้น
อะไร
ไป
อ่ะนี่ก็แรงบันดาลใจ ถามนิดนึง
ว่า
ทำไมต้องเอารูปตั้งไว้ตรงนี้
อ่าเขาบอกว่าแนนเคยไปฟังฮวงจุ้ยมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอารูปเราอะเอารูปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นพวกถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่ารูปคู่อะไรเงี้ย
อืม อ่ะ
เอาไว้ตรงทางขึ้นบันไดก็คือเขาเรียกว่าแสดงถึงความสำเร็จแบบว่าไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นแบบนี้
อ๋อ
เขาบอกว่าห้ามเอารูปคู่ไว้ในห้องนอนเพราะว่าจะทำให้มีปัญหาการทะเลาะกันก็คืออันเนี้ยเป็นความเชื่อ
ความเชื่อ
ของแต่ละแต่ละบุคคล
อ่า
อ่าประมาณนั้น
แล้วก็ อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็คือชอบเพราะว่าชอบ
เพราะว่าชอบ
อ่าประมาณนั้นไป
โอเคไม่น่าถาม
ข้างบน
อ่าเดี๋ยวจะพาขึ้นมานะขึ้นมาก็จะเป็น ต้องบอกว่าอารมณ์เหมือนห้องโถง ด้านล่างอีกห้องหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนตัวนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเตะบอลด้วยแล้วเวลาแบบว่าพาเพื่อนๆมาพักอ่ะก็จะมาแบบมานอนตรงนี้บ้างนอนในห้องบ้างตรงนี้คือแบบเป็นที่ของพวกเราเลยข้างบน
ใช่ค่ะ อันนี้แบบเป็นโซนเล่นไพ่นะ
ตัวเล่นอะไร
<laughs> โซนกินเหล้าอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวตำรวจจับ
อ่ะบรรยากาศดีนะทุกคนว่าหลังเนี้ยเพราะว่าเป็นสองชั้น
อ่ะ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคือเราตั้งเอาไว้ว่าตรงเนี้ยจะเป็นห้องตัดต่อนะคะเวลาที่แบบมาอยู่บ้านนี้ก็จะให้แบบว่าทีมงานมานั่งตัดต่อที่ห้องนี้นะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดู อ่ะก่อนจะเข้าห้องนอนไปดู จะมีห้องน้ำนะคะต้องบอกว่าห้องน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรต้องก่อขึ้นมาใหม่นะคะ จากห้องน้ำเดิมข้างล่างนะคะ เพราะว่าเดิมทีอ่ะบ้านหลังเดิมอ่ะไม่มีห้องน้ำนะคะ ข้างบนไม่มีห้องน้ำนะคะ ก็จะสะดวกต่อการที่แบบว่าเวลาพวกเรามาอยู่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆมาอยู่จะได้ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลง
ครับ อ่า
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องนอน นี่ทุกคนเห็นไหมว่าเนี่ยตรงทางเข้าห้องนอนคือแบบมันโล่งมาก ถ้าเกิดสปอนเซอร์แบบโซฟาเข้าอีกชุดก็จะดีเนาะเนี่ยตั้งตรงเนี้ย
ดี อ่า ถูกต้อง
จะได้จะได้ไม่แบบว่าเข้าไปในห้องนอนเราด้วย
เออ
พูดขนาดนี้แล้วนะ
แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นของห้องนอนของเรานะครับ ป๊าบ เป็นไงครับ บรรยากาศ
อันนี้ยัง
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
อันนี้ยังไม่เจอเตียง แต่ตรงนี้ขาดอะไร
ฮะ ขาดโซฟา เหมือนเดิมเป๊ะ
ตรงนี้ขาดโซฟา เพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนของบ้านเก่า
เออ
พื้นก็จะเป็นแบบพื้นไม้
ครับ
แต่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรขัดเงานะคะ
เขาเรียกว่าพื้นไม้ปิกเก้
คือ
ไม่รู้
อ่า แล้วก็จะเป็นห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นเตียงนอนของเรานั่นเองนะคะทุกคน
อ่า ต้องบอกว่าตรงนี้คือต่อขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นปูน ว่าห้องเดิมๆน่ะ คือจะเป็นไม้อย่างเดียวใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือสิ้นสุดจะอยู่แค่แค่ตรงนี้บ้านเดิมจะอยู่แค่ตรงนี้ใช่ค่ะแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนที่ต่อเพิ่มมาข้างหน้านะคะ
ตรงนี้ อ่า อ่า
แล้วก็ทำเป็นห้องนอน
โอเค
ของเรานะคะ
นะครับ
ก็จะมี built-in นะคะ ตู้ทีวี แต่ว่าตอนนี้ยังขาดทีวีอยู่นะคะ
อ่า
อ่ะเตียงนะคะ ต้องบอกว่าเป็นโรงงานเดียวกับโซฟาเลยนะคะ ทุกคน
ครับ
ผ้าที่เราใช้ตัดเตียงก็คือผ้าพาสยานั่นเองนะคะ
อ่า
ก็คือจะป้องกันไรฝุ่นก็คือฝุ่นจะไม่เกาะแน่นอนนะคะ
ครับผม
ก็เพจเดียวกันกับโซฟานะคะ ก็คือโซฟาชวนชมนะคะ ทุกคนอย่าลืมเข้าไปติดตามชมผลงานของโรงงานนี้ได้เลยนะคะ
อ่า ครับ
ต้องบอกว่างานเนี่ยแบบเนียบมากๆนะคะแล้วก็ใครที่ติดตามเนี่ยจะจะเห็นว่าเราเนี่ยไปบุกยันโรงงานเขามาแล้วนะคะ
อ่า ถูกต้อง
ก็คือไปดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรการตัดเย็บ
ใช่
ขั้นตอนการทำแต่ละขั้นตอนคือแบบว่าละเอียดมากๆนะคะ แล้วก็ผลงานทุกชิ้นคือแบบว่าสุดยอดจริงๆนะคะ
ครับ
ส่งออกแบบต่างประเทศด้วยนะคะทุกคน
ครับผม
ใครสนใจก็ไปดูได้เลยนะคะ ไปชมที่เพจได้เลยนะคะ
ครับ โชฟาชวนชมนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ภายในห้องนอนของเรานะคะ ก็จะมีห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องพระนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องอะไรก่อนดี
ห้องแต่งตัว
อ่ะห้องแต่งตัวก่อนค่ะ ก็เดินออกมานะคะ ก็จะเจอห้องแต่งตัวนะคะ ทุกคนก็แนนก็จะทำการ built-in นะคะแนนทำการ built-in ไปแล้วนะคะ ก็คือ เบอร์ช่างคนเดิมนะคะพี่มินะคะ ทุกคนเดี๋ยวแนนจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อช่างไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่าง built-in ที่แบบว่าทำราคาให้เราแบบถูกมากๆนะคะ ตั้งแต่เจอมาคือช่างคนนี้นี่แบบถูกจริง ๆนะคะ แล้วก็งานเนี่ยโอเคมากๆ แล้วก็ตรงจุดตรงใจมากๆเลยนะคะ ทุกคน
อ่า
ก็บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นโทนแบบว่ามินิมอลนะคะทุกคนใช่ค่ะ
มินิมอล อ่า
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวแนนจะขึ้นรูปเพิ่มเติมไว้ให้ด้วย
ก็จะ feel กับคนละ feel กับที่บ้านหลังโน้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะต่อไปดูห้องพระนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะอยู่ในส่วนของตะวันออกและเหนือบ้านนะคะ ตะวันออกสุดแล้วก็เหนือสุดของบ้านนะคะ จะเป็นห้องพระนะคะทุกคน นี่เลยอากาศ
โอมสิทธิท้าวคืนเจริญศรี
บาปและบาปและอันเนี้ยบาปและ
นะครับ อันนี้จะเป็นห้องพระนะครับ เพื่อสงบจิตสงบใจนะครับผม
ใช่ค่ะ เวลาที่แบบทะเลาะกันก็จะจับมอสมาขังที่ห้องนี้
ส่วนมากไม่ใช่หมอหรอกแนนั่นแหละแนต้องมาสงบจิตสงบใจในห้องนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มอสต้องมาสงบสติอารมณ์
ว้า
ผมว่าพี่แนนว่ะ
น่ะเห็นปะ
นี่นะคะทุกคน ทุกคนจะเห็นหิ้งพระสวยไหมคะ
นี่ครับ
หิ้งพระนี่แบบว่าสวยมากแล้วก็ถูกใจมากๆนะคะ เราสั่งทำนะคะที่ฟ้าใสเฟอร์นิเจอร์ไฮโซนะคะเดี๋ยวแนนจะขึ้นเพจไว้ให้ทุกคนนะคะ
ครับผม ครับ
ก็จะมีหลากหลายขนาดแล้วก็หลายแบบนะคะ แล้วก็แบบที่เราเลือกมานี่ก็คือแนนจะให้เป็นต้นโพนะคะสามต้นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าลิ้นชักเก็บแบบว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรพระเครื่องพวกอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อไปที่เพจเลยนะคะฟ้าใสเฟอร์นิเจอร์ไฮโซนะคะ
ครับผม ครับ อ่า ต้องบอกว่าผมเนี่ยเข้าห้องนี้บ่อยมากนะครับ
เอาละ
เพราะว่า
ทำไมมาทำอะไร
ธรรมะธรรมโมครับ ผมชอบเข้าวัดนะครับ ปกติแล้ว
ค่ะทุกคนแล้วก็ทุกคนจะเห็นได้ว่าผ้าม่านนะคะแล้วก็มูลี่นะคะ
ครับ
ในส่วนต่างๆของบ้านนะคะ
อ่า
ทุกคนเราใช้บริการร้านเดิมนะคะ แล้วก็ร้านเดียวกับที่บ้านหลังแรกของเรานะคะ
ครับ ถูกต้อง
ชื่อร้านนะคะ ร้านวิจิตตาผ้าม่านนะคะ ทุกคน
ครับ
คือเราสามารถเลือกแบบเลือกสีคือแบบว่าได้ตามใจเราเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาสั่งตัดนี่แบบว่าไม่นานเลยนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าราคานี่แบบว่ากันเองมากๆ แล้วก็เจ้าของคุยง่ายมากๆนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ใครที่สนใจนะคะ
อืม
ที่สร้างบ้านหรือว่าอยากเปลี่ยนผ้าม่านใหม่นะคะแล้วก็อยากทำมูลี่นะคะ
ครับ
ที่ทำงานหรือว่าในส่วนต่างๆของบ้านนะคะ ก็สามารถทักไปสอบถามได้เลยนะคะต้องบอกว่าราคาแบบว่าดีมากๆนะคะทุกคน
อ่า ครับ ยอดครับ อ่า
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ
ครับผม
ทุกคนก็เอาให้ทุกคนได้ดูคร่าวๆอาจจะแบบว่าไม่ได้ละเอียดยิบขนาดนั้น
ครับ ถูกต้อง
นะคะเพราะว่าเราเสร็จก็หลายเดือนแล้ว แล้วก็
ครับ
บางส่วนก็คือเราเขาเรียกว่าอะไรจัดวางของไปแล้ว มันก็อาจจะแบบว่า
ครับ
ดูเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ถ่ายไม่หมดนะคะ
เอ่อ
ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะทุกคน
ครับผม แล้วต้องขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ของ MAM MOS ทุกคนด้วยแล้วกันนะที่
ใช่ค่ะ
support พวกเรา
ใช่ค่ะ
นะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผม
ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เราได้มีวันนี้เลยนะคะถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเราในวันนี้นะคะเราก็จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับผม ถูกต้องครับ
จริงๆก็ต้องขอบคุณตัวเราเองด้วยนะคะที่ว่าเราอดทนแล้วก็พยายามนะคะที่สามารถสร้างบ้านหลังที่สองได้นะคะทุกคนก็ต้องขอบคุณ
ครับ อ่า ครับ
เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ
ครับ
ในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามนะคะ
ครับผม
แล้วก็ฝากเพจอีกเพจของพวกเราด้วยนะคะต้องบอกว่าเราทำสองเพจนะคะ
ครับ
ทุกคนจะมีเพจ
อ่า
MAM MOS นะคะ แล้วก็เพจแนนนี่สไตล์นะคะที่ว่าเราลงคลิปกันทั้งสองเพจเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะทุกคน
อ่า ครับ ถูกต้องครับ ครับผม
บ๊ายบาย